สวัสดีค่ะ ดิฉันวันวิมลปิยรัตนานุรักษ์นะคะ ตำแหน่ง Factory Manager ของบริษัท เพลทโธร่า สปอร์ต Manufacturing จำกัดจังหวัดลำพูนนะคะ ซึ่งบริษัทเราเนี่ยผลิตชุดดำน้ำแล้วก็ชุดกีฬานะคะ ซึ่งส่งออกในโซนของยุโรปแล้วก็โซนเอเชีย คือเราทำแบบครบวงจร สตาร์ทตั้งแต่การ develop แล้วก็ออกแบบแล้วไปจนถึงผลิตแล้วก็ส่งมอบให้กับลูกค้าค่ะ ก่อนเข้าร่วมการนะคะ บริษัทประสบปัญหาเรื่องโลจิสติกนะคะ เรื่องการจัดการวัตถุดิบคงคลัง วัตถุดิบหลักๆที่เราใช้ก็คือยางนะคะ มีปัญหาเรื่องการจัดการที่ไม่เป็นระเบียบ แล้วก็มีปัญหาในรายการผลิต บริษัทจึงเข้าร่วมโครงการนะคะ เพื่อปรับปรุงนะคะในส่วนต่างๆนะคะ เช่นสินค้าคงคลังนะคะ หรือว่าสต็อกของเรานะคะ ที่เป็นยางนะที่มีอยู่จำนวนมาก แล้วก็สินค้าสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งค้างคงคลังอยู่เป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากเข้าร่วมโครงการนะคะ เราเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของแนวคิด การวางแผน แล้วก็การจัดการที่เป็นระบบมากขึ้น ในส่วนของการจัดเก็บสินค้าในคลังวัตถุดิบของเรา แล้วก็ในส่วนของคลังสินค้าสำเร็จรูปของเราที่เป็นระเบียบแล้วก็เป็นแบบแผนมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้เราก็มีการนำความรู้ด้าน Machine Learning เข้ามาช่วยจัดกลุ่มสินค้านะคะ ช่วยลดเวลาในการเบิกจ่ายวัตถุดิบและลดความผิดพลาดในการทำงานค่ะ ในส่วนของการจัดการ Dead Stock ด้วยการวิเคราะห์ข้อมูลย้อนหลังช่วยให้เราสามารถวางแผนระบายสินค้าสำเร็จรูปและลดต้นทุนการถือครองสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ดิฉันในนามตัวแทนของบริษัท เพลทโธร่า สปอร์ต แมนูแฟคเจอริ่ง จำกัด ขอขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่หนึ่ง กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ที่จัดโครงการดีๆเช่นนี้ และขอขอบคุณทีมผู้เชี่ยวชาญทุกท่านที่ให้ความรู้และคำแนะนำที่เป็นประโยชน์ ซึ่งช่วยพัฒนาประสิทธิภาพในการบริหารจัดการโลจิสติกส์ของเราได้อย่างแท้จริงค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมไทยให้ยั่งยืนต่อไป ขอบคุณค่ะ